เรื่องจริงผ่านจอ
แม้สิ่งที่วาดฝันไว้จะห่างไกลออกไปเพราะว่าร่างกายไม่เอื้ออำนวยแต่อุปสรรคนี้ก็ไม่ได้ทำให้หัวใจในการรักและชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลลดลงเลยแม้แต่น้อย แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่น้องยุ่งฝันไว้ว่าอยากจะทำมันสักครั้ง สิ่งนั้นคืออะไร ไปชมพร้อมๆกันครับ
น้องยุ่ง ก็มีความฝันไม่ต่างไปจากเด็กทั่วไป เด็กหนุ่มฝันไว้ว่า โตขึ้นอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อยากเดินตามรอยชาลีชาปุย นักเตะในดวงใจ แต่แล้วเรื่องร้ายมันก็เข้ามา และก็ได้พรากเอาความฝันนั้นให้ไกลออกไป วันนี้น้องยุ่ง จึงทำได้เพียงส่งต่อกำลังใจ และเฝ้าดูความฝันของคนอื่นแม้ร่างกายจะยากต่อการสานฝัน แต่หัวใจก็ยังไม่ทิ้งสิ่งที่รัก ทุกวันนี้น้องยุ่งยังคงติดตามข่าวสารฟุตบอล และติดตามผลงานของชาลีแชปปุย ทางโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ หนุ่มน้อยหวังไว้สักวัน ในวันที่ทุกอย่างดีขึ้น เขาจะกลับไปเยือน สนามสุพรรณเพื่อไปส่งเสียงเชียร์ชาลีแชปปุยสักครั้งหนึ่ง
ถ้าให้เลือกระหว่าง เล่นเกมกับไปดูฟุตบอลจะเลือกอะไร
ไปดูฟุตบอล
ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะสร้างความสุขให้ใคร จงลงมือทำเลยครับ วันนี้ทีมงานจะพาน้องยุ่ง หวนคืนสู่สนาม เพื่อไปเชียร์ฟุตบอลนัดสำคัญ ทีมสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบางกอกกลาส FC ในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2016 ซึ่งนัดที่แล้วสุพรรณบุรีบุกไปเสมอกับนครราชสีมา FC ครั้งนั้นชาลิวแชปปุยได้ลงสนามเป็นตัวจริงเป็นนัดแรก หลังหายจากอาการบาดเจ็บ และนัดนี้ก็มีลุ้น ที่น้องยุ่ง อาจจะได้เห็นฝีเท้าของนักเตะในดวงใจเป็นครั้งแรก อย่างที่ได้ฝันเอาไว้ แม้สนามกีฬากลางของเมืองสุพรรณบุรีจะยังไม่มีโครงสร้างที่รองรับผู้พิการแบบสากล แต่ทางสโมสรก็ได้จัดพื้นที่พิเศษให้กับผู้พิการได้สามารถเข้ามาชมเกมกีฬาได้อย่างคนปกติ
ด้วยความที่เป็นสนามของราชการสนามของการกีฬาแห่งประเทศไทยในสมัยก่อนนั้นกฎระเบียบข้อบังคับในการที่จะให้มีแรมป์ให้มีความอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้พิการนั้นอาจจะยังไม่เหมือนในปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยถ้าหากเรา มีน้องๆที่นั่งวีลแชร์มานะครับขอให้ติดต่อกับทางสโมสร เราจะจัดที่เป็นพิเศษให้เราจะดูแลให้อย่างดีที่สุด แต่ว่าในการที่จะต่อเติมอัฒจันทร์นั้นเนี่ยเราคงต้องได้รับการอนุญาตจากทางราชการก่อนนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ น้องผู้พิการน้องผู้ด้อยโอกาสทุกๆคนถ้าอยากจะดูฟุตบอลต้องได้ดู
นะครับก็เตรียมที่จะให้สัญญาณนกหวีดเริ่มการแข่งขันสุพรรณบุรีนะครับเจ้าบ้านนั้นอยู่ในชุดน้ำเงิน เอาครับทศพลให้มาอ้าวจังหวะนี้ไม่ไม้ชาริลเปิดเลียดเข้าไปแล้วก็โอ้โหเกี่ยว มีผู้ตัดสินผู้ช่วยว่า ครับมาดูฟรีคิกของทางสุพรรณบุรี รังสรรค์เปิดลูกนี้ลึกมาอ้าวแล้วเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห ไม่คิดเหมือนกันนะครับบอลมันทิศทางมันพุ่งไปแล้วเสียบเสาเลยครับลูกเปิดของรังสรรค์ไหลคืนกลับมาสุรชาติยิงลูกนี้แม่ติดเซฟยิงอีกทีนึงอ้าว1-1ครับเอาแล้วครับตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับ1-1สำหรับบางกอกกล๊าสนะครับโดย
ตีเสมอทันควันเลยครับนาทีที่ 76ครับบางกอกกลาส
อาคิน เปิดลูกนี้โค้งเข้ามาได้โมงแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นประตูที่2ครับแซงขึ้นนำแล้วครับ2-1นะครับของทาง
หลังจบเกม แววตาของน้องยุ่งดูเศร้า อาจเป็นเพราะเขากำลังรู้สึกเศร้าไปพร้อมกับนักเตะ ที่ทีมที่รักของเขาที่กำลังผิดหวังจากผลการแข่งขัน แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ เชื่อได้เลยครับว่ารอยยิ้มของน้องยุ่งจะกลับมา
พี่จะแนะนำให้พวกเรารู้จักนะครับน้องคนนี้ชื่อน้องยุ่งนะครับอายุเท่าไหร่ครับ อายุ 13 เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วประสบอุบัติเหตุ โดนไฟช็อต นะครับไฟดูดทั้งตัวเลย ผลคือ ต้องโดนตัดแขนและขาทิ้งทั้งหมด แต่ยุ่ง มาเชียร์บอลเราทุกนัด แล้วยุ่งก็บอกว่า จะเป็นยังไง ยุ่งก็จะต้องมาเชียร์สุพรรณบุรี FC ให้ได้ ดูน้องเป็นตัวอย่าง แขนก็ไม่มีแล้วขาก็ไม่มีแล้วสู้ไหมครับ น้องเขาสู้ ถามตัวพวกเราว่า สู้ไม่สู้
พอดีชัปปุยมาเล่นให้สุพรรณเนี่ยเขาก็เลยมีชัปปุยเป็นไอดอล
ก่อนการแข่งขัน ทีมงานได้ติดต่อกับสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรี FC และเข้าไปพูดคุยกับชาลีแชปปุย เพื่อส่งต่อเรื่องราวและความฝันของน้องยุ่ง ที่เคยออกอากาศในรายการเรื่องจริงผ่านจอ ชาลีแชปปุยก็รู้สึกว่า เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อมอบให้กับน้องยุ่ง
พอหลังจากที่เขาถูกไฟช็อตเนี่ยเขาไม่มีแขนไม่มีขาแต่เขาก็ยังรักในฟุตบอลอยู่
Yeah, I feel really sorry. I hope everything, I mean, it's difficult to say continue, but yeah, he have to keep fighting. And what I see in the video, he's a strong guy. He have a big heart, and I think he's doing well right now. Yeah, I hope so.
ตอนแรก พี่จะ ให้พวกเราเนี่ยมาให้กำลังใจน้องยุ่ง แต่รู้สึกว่าวันนี้ สงสัยต้องให้น้องยุ่งเนี่ย มาให้กำลังใจพี่ๆทุกคนแล้วว่ายุ่งเอ้ย บอกว่าไงนะครับ น้องยุ่งบอกว่าให้สู้นะครับ อย่ายอมแพ้ นะครับแล้วพี่ท็อปก็เชื่อว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ยุ่งเหมือนกัน
I think he's more inspiration for us because he shows, in this situation, it's more than not easy, it's very difficult, and he show he still fight and he still love football and everything. So that's, for me, he can be everywhere on the field. He can even be the captain because he is the inspiration for us.
วันนี้ทางสโมสรก็เอา นักเล่นคนโปรดของน้องยุ่ง นะเอาเสื้อของสโมสรที่เพิ่งใส่เมื่อกี้นะ เอามาให้น้องยุ่งนะเอ้ยมาเสื้อ
I have also heroes when I was young, also still now. I'm looking up to them, and yeah, that makes me only proud. Say thank you. Yeah.
ขอให้พี่สู้เหมือนผม ถึงแพ้จะชนะก็สู้ ค่ะ
อะไรพร้อมเลย เปียกนิดหน่อย
เรียก
ไม่ใส่แล้วเหงื่อ
ดีใจตายเลยพี่ขอนะ
I will try to talk with him. I will try to laugh with him, to enjoy the moment and give him a shirt or talk with him in a positive way, in a way this keep going, keep fighting, and never give up your dream also. And I think I can also learn a lot from him, what I say before. He's a really big fighter and have a big heart, how you can see. Yeah.
ในเกมกีฬาและชีวิตจริง ไม่มีใครแพ้หรือชนะไปตลอดชีวิตหรอกครับ และถ้าหากวันนี้คุณคือคนที่พ่ายแพ้ คุณคือคนที่ล้มลง ลองหันมามองเด็กหนุ่มผู้นี้ แล้วคุณจะรู้ว่าบนโลกแห่งความเป็นจริง ยังมีคนที่ทุกข์ ยังมีคนที่สาหัสกว่าคุณอีกมากมาย แต่พวกเขากลับไม่ยอมแพ้ และลุกขึ้นสู้ด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ โดยใช้กำลังใจที่มี ใช้ลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ เป็นแรงผลักดัน เพื่อให้มีชีวิตอยู่เพื่อสู้ต่อไป แล้วสักวันชัยชนะจะเป็นของคุณครับ
หัวใจที่เข้มแข็งของน้องยุ่งก็ได้สร้างกำลังใจให้กับครอบครัวและคนรอบข้างอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ และด้วยกำลังใจที่ดีแบบนี้ก็ทำให้คนในครอบครัวลืมเรื่องราวความทุกข์ในอดีต และมีจิตใจที่ดีขึ้นตามไปด้วย นี่แหละครับคือคำยืนยันที่ว่ากำลังใจสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ส่วนในอนาคตน้องยุ่งจะไปถึงฝั่งฝันที่วาดไว้หรือไม่ก็ต้องเอาใจช่วยเด็กน้อยหัวใจแกร่งคนนี้กันครับ